ออกคิวได้ดีครับลูกนี้ ทำได้ดีครับ
เป็นนักสนุกเกอร์ที่มีส่วนสูงอยู่แล้วครับซันนี่
แปด
ตรงไหมครับลูกนี้ อ่าอย่างนี้ต้องถอยหลังครับพักชิ่งด้านนู้นออกมาครับ ยังพอได้ครับ อ่าแล้วก็ตั้ง
เก้า
ชนกลุ่มนะครับ ต้องดูฮะมาดูแดงครับที่ยืนคู่นั้นบ่อยได้ไหมฮะ แต่บ่อยยังไงต้องพักกลุ่มอยู่ดีนะครับ เพราะที่ทางขาวนั้นไปหาแดงอยู่ตรงกลางอยู่แล้วนะครับ ยังครับ
เลือกที่จะสอดผ่า
อ่า
เข้าตรงกลาง
อาจจะถ้าเหลี่ยมได้ก็อาจจะขนอนไม้นี้นะครับ
สิบหก
แต่ค่อนข้างตรงก็เดินหน้า
อาจจะเดินหน้ามากินดำก่อน
ครับ อยู่ที่เหลี่ยมครับว่า เหลี่ยมอะไรแค่นั้นเองนะครับ อ่าอย่างนี้คง
อ่าอย่างนี้ต้องพักนะครับ
ฮะขนอนกลุ่มขนอนแดงนะครับลูกคู่ ขนอนดีๆก็เปิดแล้วฮะโอกาสได้เฟรมก็สูงนะครับ อุ้ยหันมา
โอ้เลือกเล่นลูกลูกกลางเลยครับ
ครับ
โอ้โหเลือกลูกนี้เลย
สวยงามครับ
สวยงามครับลูกนี้
สิบเจ็ด
นี่ครับเขาเรียกว่า
พักเอาไว้กินดำเลย
ฮะอยากจะเข้าชิงต้องกล้าแทงครับ <laughs> ถ้าไม่กล้าไม่ชนะนะครับ
อืม ในลูกนี้ลูกเมื่อกี้นี้ถือว่าเลือกลูกยากนะครับแต่ผลตอบแทนคุ้มค่า
ครับ เขาเรียกว่ายากหน่อยแต่อนาคตดีกว่า
ยี่สิบสี่
เบาไปนิดนึงอ่ะคันนี้ลูกนี้
ไปตั้งหลักใหม่ครับ
ครับ ยังดียังมีแดงอีกลูกรองรับอยู่ไม่งั้นก็ต้องตั้งน้ำเงินชนกลุ่มนะครับ อันนี้ค่อนข้างบาง
ยี่สิบห้า
สองช้อยครับจะชนเลยไหมหรือจะเก็บแดงใต้กลุ่มก่อนนะครับ อยู่ที่ตัดสินใจครับ
ลูกหน้าดำนะครับ
ใต้กลุ่มฮะ แรงไปนิดครับต้องเบากว่านี้นะฮะถ้าเบาแล้วก็แทงแดงแล้วชนชนกลุ่ม
สามสิบ
ชนกลุ่มครับแดงแต่ออกขาวจะไปหาดำ
เบาๆฮะแดงก็แตกออกไป ใช่ครับหรืออย่างนี้ก็ได้ครับก็ตั้งดำชนกลุ่มก็ได้
ตั้งดำแล้วก็กินดำชนกลุ่ม
ครับอยู่ที่การวางแผนนะครับ
สามสิบเอ็ด
ช้อนอย่างนี้ก็ ต้องดูว่าจะชนฝั่งซ้ายหรือขวานะครับที่โอกาสได้สูง มีไหมอ่าหลุมกลางรับครับ เห็นแววครับเกมนี้นั้น โอกาสที่จะเป็นของอาคานิค่อนข้างสูงครับ
สามสิบแปด
พอแดงหลุมกลางแล้วก็มีให้เลือกครับชมพูหรือน้ำเงินนะครับ ดู แดงที่ยืนแล้ว ดูน่าจะได้นะครับ ขึ้นหน้าสามสิบหกครับ เท่าที่เห็นเห็นให้แดง
ตอนนี้สามสิบหกแต้ม
ครับแดงแตกมาอย่างน้อยอีกห้าชุดน่าจะได้นะครับ ก็คือสิบลูกนะครับ ถือว่าแทงเคาะไปเคาะมาครับตามน้ำเงินครับ
สามสิบเก้า
น้ำเงินเสร็จ
ไม่ต้องไม่ต้องเดินขาวมากมาย
ฮะไม่ต้องใช้เทคนิคอะไรมาก
ไม่ต้องใช้ ปล่อยให้ขาวทำงานธรรมชาตินะครับแล้วก็เดินขาวให้น้อยที่สุดครับ
ครับ อันนี้ก็เก็บแดงแดงวิเศษอุ้ยแรงไว้หน่อย ฮะ
เดินขาวมากโอกาสผิดพลาดมากก็มากตามนะฮะ
ฮะถ้ากินชมพูได้ก็ง่ายเลยครับต๊อกตักต๊อกตักอยู่ตรงนั้น
สี่สิบสี่
แล้วลูกอย่างนี้เขาแทงได้ดีด้วยครับ
ครับ
ส่วนนี้แทงได้ดี
สี่สิบห้า
ถ้าเกินก็กินแดงที่คู่กันสามลูกก็ได้ ถ้าเหลี่ยมดับไปทางซ้ายก็กินแดงที่อยู่ด้านซ้ายมือของชมพูก็ได้ ก็เรียกว่าแดงรองรับหมดแล้วนะครับ เก็บแค่แดงที่ลอยอีกสามลูกขาดแล้วไม่จำเป็นต้องไปมองแดงข้างชิ่งครับ
ห้าสิบเอ็ด
อันนั้นไปลุ้นทำ century break
ก็มีโอกาสนะครับตอนนี้เบรกไปห้าสิบเอ็ดแล้วนะครับ
ห้าสิบสอง
ยังอยู่ครับยังได้ครับ
คุมขาวได้ดีครับ
ลูกนี้ก็แทง ลอดระหว่างแดงกับชมพูครับพักชิ่งแดงออกมาครับ มีหลุมกลางรับและแดงใต้ที่ยืนสามลูกก็รับอยู่นะครับ โอ้ทำได้ดีครับลูกนี้
อืม
ต้องเก็บแดงสามลูกตรงนั้นนะฮะ
ห้าสิบเจ็ด
พนอนพอดีครับกระจายออกมาอีกฮะ
แคนนอนพอดีครับ ใช่ หันไปมองเฉยๆครับต้องเล่นลูกซ้ายนี่
ครับตอนนี้ ตรงนี้ลงอะขาดขาดแน่ <laughs> ได้เฟรมแน่แต่ไม่รู้ว่าจะแทงร้อยแต้มหรือเปล่ากันนั้น
จะร้อยหรือเปล่า
ครับ
นี่ครับระเบิดแดงมาแล้ว
ห้าสิบแปด
เวลานี้ห้าสิบแปดตบไปอีก จะเล่นชมพูหรือเปล่า
ได้สีขาดนะครับ ขาดไหมครับ ขึ้นหน้าห้าสิบหก
ห้า
ครับขาดครับ
ตอนนี้ขึ้นหน้าห้าสิบหกได้สีขาดครับบนโต๊ะมีห้าสิบเก้า โอ้ยืนยังไงครับมาไป้ยืนกัก
โอ ย แรงก็ได้เบาก็ได้
<laughs>
หกสิบห้า
เออขนอนแรงก็ได้ลูกขนอนนะนะแต้มมาขาดแล้วแต่เสียดายฮะอ่า
ไม่ได้ century
ใช่ครับก็ยังมีโอกาสฮะแต่ว่ายากหน่อยเออก็ตัดสินใจเล่น แม่ถ้าพูดถึงนะครับถ้าแดง
เนี่ยจริงๆจริงๆเนี่ยถ้าเขาเขากินดำได้หมดนี่เขาลบสถิติร้อยยี่สิบสองได้นะ
ครับ แม่ลูกนี้ถ้าแดงติดชิ่งเนี่ยนะครับไม่ไม่ยากนะคุณธิวิทัศน์
อืม
ขวามือนะครับ
อืม
ธรรมชาตินะฮะลงก็กินดำ นี่ถึงด้วย นี่เราจะบังคับให้แทงร้อยฮะเพราะลูกนี้
อืมลูกนี้ครับ
<laughs> ใช่ฮะยิ่งบางยิ่งง่ายนะครับถ้าติดชิ่งนะ
เพราะลูกติดชิ่งอยู่ อ้าวไปเข้าชิ่งก่อนละ
บางกว่าแล้ว
อืม บนโต๊ะมีห้าสิบเก้าครับ
อัคนิตหกสิบห้า
สองสนุก ห้าสิบเก้าถ้ากินดำหมด ตามหลัง หกสิบสาม
อ่าหกสิบสามหนึ่งสนุก
หนึ่งสนุก ชิงเสมอ โอ้ยขาวเปลี่ยนแล้วครับ
ขาวไปเปลี่ยนยอมแล้วป่ะยอมเลย
ฟาว อัคนิตสี่
ยอมเลยครับ
อัคนิตชนะในเฟรมที่สาม